สวัสดีค่ะ พลอยนิสา แฟมิลี่ รายงานตัวนะคะ <laughs> รายงานตัวคือเก่าค่ะ พลอยนิสา แฟมิลี่เนี่ย มื้อๆ บ่มีหยังหรอกค่ะ มื้อๆ หนึ่งก็แบบ มันจะติดตอบคำถามพวกสายจอบ สายเสือก อะไรจั่งใดนะ เข้ามาตั้งทุกมื้อทุกมื้อ เข้ามาในช่องข่อย ทุกมื้อทุกมื้อ สายจอบสายเสือก บ่จักมันอีหยังเนาะ โอ้ย เกาดากให้หล่าแด่ ว่าซั่นเด้ เว้ามา แก๊งขอทาน ว่าซั่นเด้ มันเว้ามา มันเว้าในใต้คลิปข่อย แก๊งขอทาน ว่าซั่นเด้ สายเสือก บ่ได้ว่าสายจอบ สายจอบก็ยังบ่เท่าใด เป็นสายเสือก สายเสือกหั้นน่ะ ถ้ามันบ่เสือก มันก็บ่ได้คลิปเนาะ มันก็ต้องเอาไปเว้าแม่นบ่ ขอทาน มันว่าน้องขอทาน ว่าแก๊งขอทาน ว่าจั่งใดอะ ก็คือไข่เด้ล่ะ ก็พวกข่อยนำมาตั๊วเนาะ ว่าพวกข่อยบ่ว่าดอกเด้อ บ่ต้องไปว่าน้องเขา บ่ต้องไปว่าน้องหล่า ว่าพวกข่อยอะได้นะคะ บ่ต้องไปว่าน้องหล่า น้องหล่าเขาบ่ได้เป็นแบบเจ้าว่า เอ๊ะ ขอทานอีหยังน้อ มันคือได้บ้านเป็นหลังๆ ว่ะ ผู้ใดก็สิให้ขอทานบ้านเป็นหลังๆ ที่เป็นแปลงๆ หึ ข่อยก็งึดๆ ว่ะ สายเสือก สายเสือก สายจอบนั่นล่ะ คักหลายเนาะ ขอทานอีหยังมาได้บ้านเป็นหลังๆ ขอแบบไหนอะ ขอแบบไหน สายเสือก สายจอบ ขอแบบไหนบอกแด่ ข่อยจะได้ขอ เสือกแท้ๆ แต่ละคำ แต่ละคำที่เว้าขึ้นมานี่ ขอทาน ขอทานได้บ้านได้ที่แล้ว แล้วขอทานแล้วก็เอาเงินไปเที่ยวว่าซั่นเด้ โอ้ย จั่งแม่น จั่งแม่น ทั้งเสือก เสือกหลายแท้ๆ เสือกยุ่งเรื่องชาวบ้าน ถ้ายุ่งเรื่องชาวบ้านนี่ ถ้าเว้าถืกๆ เขาก็บ่ว่าอิหยังเด้ เอาไปเว้าแตกต่างนั่นน่ะ เว้าผิดกันเลยจั่งซี้น่ะ หาว่า เอาเงินไปเที่ยวอย่างสบายเลยว่าซั่นเด้ น้องไปขึ้นสลิงก็ว่า เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ ขอทานว่าซั่นเด้ ขอทานเอาเงินไปเที่ยวว่าซั่นเด้ งึดหลายหลาย แต่ก่อนนี่คือเว้า ข้อยจำได้เด้ ข้อยจำได้อยู่เด้ แต่ก่อนนี่คือมาเชียร์ดีแท้ ทั้งฮักทั้งเชียร์ ทั้งฮักทั้งเชียร์ ทั้งเว้าดีดี แล้วก็ด่าพุ้นน่ะ ด่าฝ่ายตรงข้ามน่ะ ด่าแบบเสียหายฝั่งตรงข้ามพุ้นน่ะ แล้วเชียร์น้องหล่าดีดี ฮักดีดี ลูกจั่งซั้น ลูกจั่งซี้ แล้วก็ไอ้ซุมที่ด่าว่าซั่นเด้ ไอ้ซุมที่ด่ามันเว้าว่าจั่งใด มันว่าจั่งใด มันคือมาว่าน้องหล่าคักแท้ว่าซั่นเด้ เว้าคำนี้เด้ ข้อยจำได้ ไอ้ซุมที่ด่าน่ะเนาะ ว่าซั่นเด้ ไอ้ซุมที่ด่าน่ะเนาะ มันมาเว้าเรื่องน้อง มันมาด่าน้องได้จั่งใดเด้ ข้อยงึดงึดหลาย แต่ไอ้ซุมที่ด่าว่าซั่นเด้ ข้อยจำได้เด้นี่ ทุกมื้อนี้ข้อยยังจำได้อยู่เลย ป๊าด แล้วพอมาตอนนี้เจ้ามาคือด่าคักแท้ หืม สายเสือก เจ้ามาคือด่าคักแท้ตอนเนี้ย เจ้ามาคือด่าเขาคักแท้ ออกไปบ่กี่มื้อหนึ่งมาคือด่าคักแท้ ออกไปก็น่าสิออกไปดีๆ เนาะ ออกไปดีๆ ออกไปโลด ไปเชียร์ศิลปินที่ว่าคุณบอกว่าคุณชอบศิลปินของคุณ คุณน่ะ ชอบทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมทุกอย่าง เฮ็ดอิหยังก็ทุกอย่าง พวกเจ้าบ่คือมาเชียร์อันนี้ เจ้าไปเชียร์อิหยังไอ้คนแบบนั้น หาว่าน้องเป็น 18 มงกุฎ ปากน่ะ เขาไปเที่ยวเวียงจันทน์ เขาไปเวียงจันทน์ เขาก็ไปเฮ็ดเวียกเด้ เขาก็ไปเฮ็ดงานเด้ เขาไปเฮ็ดงานแล้วเขาก็ต้องพา เห็นว่าเขามีจิตใจเนาะ พาแม่ไปเที่ยว พาอิหยังว่าเจ้าบ่มักหรือ เจ้าบ่ชอบหรือ เจ้าบ่ดีใจกับน้องหรือ ก็พาครอบครัวไปเที่ยวน่ะ เหือ สายเสือก จั่งแม่น ว่าข้อย ข้อยบ่ได้ว่าดอก เจ้าก็มาเม้นนี่ว่าไอ้แก๊ง ว่าเม้นในคลิปข้อยว่าแก๊งขอทานว่าซั่นเด้ เกาดากให้ข้อยแด่ว่าซั่นเด้ คนอย่างเจ้านี่ใครจะไปเกาดากให้เจ้า เอาตูดนั่นน่ะ เอาก้นนั่นน่ะ ถูขี้ดินโลด บ่มีไผเกาให้เจ้าดอก คนแบบนี้ สายเสือกแบบเจ้าน่ะ บ่มีไผเข้าไปนั่นให้เจ้าดอก เอาก้นเจ้าน่ะ ถูขี้ดินโลด บ่มีไผเข้าไปเกาให้ดอก แล้วก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับน้องเขา ว่าน้องเขาเป็นขอทานแด่หยังแด่น่ะ บ่ต้องเอาไปเปรียบเทียบ แต่ก่อนนี่ข้อยก็เห็นเจ้าฮักเขาหลายแท้ ฮักหลายแท้ เชียร์กันอย่างดี เชียร์กันอย่างดีนะคะ พอออกไปเท่านั้นน่ะ บ่จักว่าอีหยังก็หน้ามือเป็นหลังมือเลย ว่าน้องต่างๆ นานา ว่าน้องทนมานานแล้ว ว่าสิทนมานาน เอาแสดงว่าแต่ก่อนนี่เจ้าเข้ามานี่เจ้าก็บ่ได้มีความจริงใจกับน้องแม่นบ่ ตอนที่เจ้าเข้ามาน่ะ เจ้าเข้ามาอยู่ในกลุ่มพลังบวกน่ะ เจ้ามาอยู่ในพวกข่อยน่ะ เจ้าบ่มีความจริงใจแม่นบ่ แบบนั้นน่ะ เราถึงเจ้าเอาไปเว้าว่า ทนมานานแล้ว อยากเว้ามาโดนแล้ว ทนมานานแล้วว่าซั่นเด้ แสดงว่าเจ้าเว้ามาตอนนั้นน่ะ เจ้ามาหาแสงแม่นบ่ พอเจ้ามาหาแสงจักหน้อยหนึ่งเจ้าก็ออกไปจั่งซี้แม่นบ่ แสงมันก็เลยยังบ่เกิดจั่งซี้น่ะ แสงมันก็ยังมุดเข้าไปในฮูคือเก่าจั่งซี้น่ะ มันก็บ่เกิดแล้ว ในเมื่อเจ้าความคิดของเจ้า เจ้าเว้าจั่งซั้นน่ะ ทนมานานแล้วว่าซั่นนี่ ทนมานานแล้ว ทนมานานอยู่ในใจเนี่ย บ่อยากสิเว้า แต่ตอนนี้มันสิออก ว่าสิเว้าให้หมดเลยว่าซั่นเด้ ตาย แสดงว่าแต่ก่อนเข้ามานี่กูมาหาแสงก่อนเนาะ โอ้ย เก่งเนาะเจ้านี่เนาะ เป็นนกสองหัวแท้ๆ เอ้ย สายเสือก เอ้ย สายจอบ นกสองหัว ทนมานานแล้วว่าซั่นเด้ แสดงว่าเข้ามานี่บ่มีความจริงใจกับน้องเลย เอามาเอาแสงอย่างเดียว มาเว้าอย่างเดียว แล้วผลสุดท้ายพอออกมาเท่านั้นน่ะ โอ้โห ว่าซะ หาว่าว่าแบบมุ่นอุ้ยปุ้ยว่าซั่นเด้ เป็ดมุ่นอุ้ยปุ้ยว่าซั่นเด้ บ่เห็นเป็ด บ่เคยเห็นมุ่นอุ้ยปุ้ยจักเทื่อ เป็ดน่ะมันบ่จมน้ำดอกเจ้า เป็ดตัวไหนที่ว่าจมน้ำแด่ มันก็ลอยน้ำคือเก่า มีแต่ถ้าลอย ไอ้ลอยสูงซ้ำ เห็นบ่ชีวิตน้องเขาทุกมื้อเนี่ยเป็นจั่งใดแด่ บ้านก็มี ที่ก็มี มีแต่คนฮักคนแพง แม่ฮักเพิ่นก็ไปฮักฮัก ทุกคน FC ทุกคนฮักน้องหมด ทั่วโลกเนี่ยฮักน้องหมด มีแต่ว่าซุมเจ้าบ่กี่คนดอก ห้าหกคนนี่แหละซุมเจ้าน่ะ จักว่าอีหยังกันงึมงำงึมงำ ปากเบี้ยวปากบิด เว้ากันว่ากัน โอ้ย สายเสือก เสือกก็เสือกบ่เป็นที่นี่ เสือกก็เสือกเข้าตัวเองที่นี่ เว้าก็เว้าเข้าตัวเองหมด โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ น้องไปพาแม่พาหยังเขาก็ไปเฮ็ดเวียกนำ แล้วก็หาว่าเขาไปเที่ยวขอทานได้ก็เอาเงินไปเที่ยวว่าซั่นเด้ โอ้ย ข้อยเห็นจิตใจเจ้าแล้วเนี่ย โห ต่ำที่สุดเลยเจ้าอะ เป็นคนที่ว่าใจที่ต่ำที่สุด สายเสือก สายจอบ ต่ำที่สุดเจ้าน่ะ ก้มเบิ่งเด้อ ก้มเบิ่งวางขาตัวเองก็ได้ บ่ต้องไปว่าคนอื่นเขา เบิ่งตัวเองก่อน กูดีปานไหน ถ้ากูดีแล้ว ค่อยไปว่าคนอื่น ถ้ายิ่งตัวเองยิ่งต่ำ ยิ่งอีหยังเนี่ย เราก็บ่ต้องไปว่าคนอื่นเขาเด้อ สายจอบ สายเสือก บอกแค่นี้ล่ะ